สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับติ๊กอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ มีน้ำหอมออกใหม่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ จะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ Joy by Dior Eau de Parfum Intense นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นแนว Sweet Floral ค่ะนะคะ ในท้ายคลิปนี้นะคะ ก็มีเปรียบเทียบระหว่าง Joy ตัวเดิมกับ Joy Intense ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องติ๊กด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีรีวิวน้ำหอมออกใหม่ หรือว่าน้ำหอมน่าใช้มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำค่ะ Joy Intense นะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ เป็นความหอมที่มีหลากหลายมิติเลยค่ะ เปิดมาด้วยกลิ่นของซีตรัสนะคะ ผสมกับกุหลาบนะคะ แล้วก็มีดอกมะลิค่ะ มีกลิ่นวูดดี้นะคะ จากไม้จันหอมแล้วก็วานิลาค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ ก็คือ A fragrance of the floral fireworks concentrated in joy นะคะ ซึ่งน้ำหอมของพลุดอกไม้นะคะ ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานนั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาดูโน้ตของน้ำหอมกลิ่นนี้กันนะคะ Top note นะคะ ก็จะได้กลิ่นจากเนโรรีนะคะ ก็คือดอกจากต้นส้มค่ะ ต้น bitter orange นะคะ กับซีตัสค่ะ ก็เลยทำให้กลิ่นที่ได้ที่ top note เนี่ยนะคะ มีความหอมสดชื่นค่ะ ค่ะ middle note นะคะ ก็จะมีกลิ่นของกุหลาบผสมกับมะลินะคะ ก็เลยทำให้อ่ากลิ่นของเขาในระดับ middle note นะคะ จะมีความหอมที่แตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ ค่ะ base note นะคะ ก็จะได้ไม้จันหอมนะคะ แล้วก็ได้น้ำมันหอมระเหยเพชชูรี่นะคะ หรือว่าพิมเสนนั่นเองค่ะ แล้วก็มีวานิลาจากมาดากัสการ์นะคะ แล้วก็มีกลิ่นมักอ่อนๆด้วยค่ะ ก็เลยทำให้ base note ของเขานะคะ มีความน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะแบบเป็นอ่ากลิ่น woody นะคะ กลิ่นไม้หอมนะคะ แบบอบอุ่นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมหวานนะคะ เพราะว่าได้วานิลาจากมาดากัสการ์นั่นเองค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่นะคะ มันก็จะได้อ่าอ่าได้กลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยเพชรชูรี่นะคะ ก็เลยทำให้กลิ่นที่ได้นะคะ แฝงไปด้วยความหรูหราค่ะ ส่วนแพ็กเกจนั้นนะคะ ก็มีการออกแบบขวดแก้วสีใสนะคะ ให้สวยงามเลอค่าเหมือนอัญมณีเลยค่ะนะคะ น้ำหอมเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากๆค่ะ ทำให้เวลาเราถือขวดอยู่ในมือนะคะ มีความรู้สึกเหมือนถือเพชรสีชมพูอันเลอค่าสวยงามค่ะ ส่วนขวดนะคะ จับถนัดถือง่ายนะคะ ฝาขวดแม่เหล็กสีเงินค่ะ คลิกปิดง่ายค่ะ แล้วก็ไม่หลุดหายค่ะ ในความรู้สึกส่วนตัวของติ๊กนะคะ คือตอนที่เปิดตัวมาเนี่ยนะคะ กลิ่นมันจะเหมือนน้ำหอม old fashion นะคะ คือแบบเหมือนน้ำหอมสมัยก่อนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราต้องทิ้งระยะผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ กลิ่นเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะ แล้วก็จะหอมขึ้นเรื่อยๆนะคะ สรุปแล้วนะคะ กลิ่นเขาก็หอมดีนะคะสำหรับติ๊กนะคะ แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่มีอะไรพิเศษอะค่ะนะคะ ก็ยังแบบยังไม่ว้าวนะคะ แบบโอ๊ยหอมจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ คือติดทนนานค่ะนะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ การกระจายตัวก็อยู่ในระดับหนึ่งช่วงแขนนะคะ น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ เขาออกแนว Sweet Floral Powdery นะคะ คือเป็นกลิ่นแป้งนะคะ กลิ่นดอกไม้หอมหวานนะคะ ซึ่งแฝงไปด้วยความหรูหราค่ะ ดังนั้นนะคะ กลิ่นนี้ก็จะเหมาะกับทุกวัยนะคะ แต่ว่าจะเหมาะที่สุดนะคะ ก็คือวัยกลางคนค่ะ เหมาะกับฉีดกลางวันมากกว่ากลางคืนนะคะ ฉีดได้ทุกวันค่ะ จะฉีดไปเรียนไปทำงานไปเที่ยวได้หมดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเหมาะกับทุกสภาพอากาศค่ะ ถ้าเจออากาศอุ่นๆนะคะ แบบบ้านเรานะคะ ก็จะหอมหวานแบบอบอุ่นมากๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบระหว่างจอยตัวเดิมกับ Joy Intense กันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีหลายคนบ่นค่ะว่าจอยตัวเดิมนะคะ กลิ่นมันอ่อนไป แล้วก็ติดไม่ค่อยทนนะคะ ปีนี้ก็มี Joy Intense ออกมานะคะ ซึ่งกลิ่นจะใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ แต่ว่า Joy Intense ตัวนี้นะคะ กลิ่นจะเข้มข้นแล้วก็หวานขึ้น แต่ว่าไม่หนักค่ะ ถ้าถามว่าให้เลือกระหว่างจอยตัวเดิมกับ Joy Intense ตัวนี้นะคะ จะเลือกอันไหนนะคะ ติ๊กก็บอกได้เลยค่ะว่าขอเลือก Joy Intense ตัวนี้ค่ะ เพราะว่า Joy ตัวเดิมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ กลิ่นมันอ่อนเอามากๆเลยนะคะ ส่วน Joy Intense นะคะ กลิ่นเขาแบบว่าหอมหวานเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหนักมากนะคะ คือมันมีความน่าสนใจมากกว่า Joy ตัวเดิมค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเทียบกับเงินที่เราจะต้องเสียไปแล้วนะคะ ซื้อ Joy Intense ดีกว่าค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขวดสวยกว่าด้วยค่ะ ค่ะ เราจะไปดูราคาฝั่งอ่ายุโรปกันนะคะ ว่าเขาขายกันที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ขวดที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็อยู่ที่ เก้าสิบสอง ยูโรค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนที่ขวด เก้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยูโรค่ะนะคะ ราคาก็ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นแนวนี้นะคะ ก็ต้องไปเทสน้ำหอมดูก่อนค่ะ ไปหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้แน่ใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่ว่าค่ะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่าคุณภาพการติดทนอะไรอย่างเงี้ยดี ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ากลิ่นเนี่ย คุณจะชอบมากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าใครที่ชอบแบบกลิ่นหอมแบบบางเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็เหมาะค่ะนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง